น้ำมูกสีเขียวเสมหะสีเหลือง จริงหรือไม่ที่ติดเชื้อแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ จะได้รับสาระความรู้ดีๆสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ น้ำมูกสีเขียว เสมหะสีเหลือง แบบนี้คือติดเชื้อต้องกินยาฆ่าเชื้อแล้ว ต้องกินยาปฏิชีวนะแล้ว ในสมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะคะ ก็จะสืบต่อกันมาว่าถ้าเป็นหวัดแล้วในวันแรกๆที่มีน้ำมูกสีใสๆหรือว่าอาจจะเป็นสีขุ่นๆขาวๆแบบนั้นคือยังไม่ติดเชื้อแบคทีเรีย ก็ยังไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อกันใช่ไหมคะ แต่ลองสังเกตดูนะคะ แทบจะทุกคนเลยที่เป็นหวัดสัก 3-4 วันแล้ว ถ้าหวัดมันยังไม่หายยังมีน้ำมูกอยู่ น้ำมูกมักจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวนะคะ ซึ่งสมัยก่อนก็จะเชื่อกันว่าถ้ามีน้ำมูกสีเขียวสีเหลืองแล้วแปลว่าติดเชื้อแบคทีเรีย ต้องกินยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะ การที่น้ำมูกเราเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวหรือสีเหลือง นั้นเกิดจากการที่เวลาที่เราไม่สบาย ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ กว่า 80% เลยเกิดจากเชื้อไวรัสก็คือคนเดินมา 10 คนที่มาด้วยโรคไข้หวัดเนี่ย 8 คนติดเชื้อไวรัส จะมีแค่คนหรือ 2 คนที่ติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ในคนที่ติดเชื้อไวรัสส่วนใหญ่เลย ถ้าเป็นหวัดมาระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ น้ำมูกเปลี่ยนสีแน่นอนค่ะ ซึ่งสีที่เปลี่ยนไปนั้นเกิดจากการที่เม็ดเลือดขาวของเราที่ออกมาต่อสู้ต่อต้านกับไวรัสนั้น เกิดการออกซิไดซ์ตัวเองค่ะ ให้มีสีนะคะ เป็นสีเขียวหรือสีเหลืองทำให้น้ำมูกหรือเสมหะของเรามีสีสันให้เราเห็นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นตัวบ่งบอกว่าการติดเชื้อครั้งนั้นเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นไม่จำเป็นต้องทานยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่มีมาให้ท่านดู และก็อัปเดตความรู้ให้ตลอดสำหรับคนที่ใส่ใจสนใจและรักสุขภาพค่ะ นอกจากนี้เรายังมีเพจ Facebook นะคะ ช่วยไปกดถูกใจและก็กด See First ให้ด้วยค่ะ มีคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาสาระดีๆ ให้ท่านได้ดูได้ชมตลอดเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจการรักษาแบบกายภาพบำบัดจองคิวได้ที่เบอร์ 085-369-9977 085-369-9977 หรือทาง LINE @bunditclinic @bunditclinic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ และท่านใดที่มีคำถามต้องการปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ตอนนี้มีแค่ช่องทางออนไลน์ให้ท่านนะคะ ก็คือทักแชทมาได้เลยค่ะ ในเพจ Facebook และ LINE @bunditclinic ค่ะ ท่านใดที่สนใจสิทธิพิเศษ สิทธิดีๆสำหรับสมาชิก สามารถกดสมัครสมาชิกของช่องเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ